สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mamacooking สี่ห้าสองสี่ มาพบกับเราพร้อมกับไอเดียในการทำอาหารสำหรับครอบครัวในทุกๆวันค่ะ วันนี้เราจะมาชวนเพื่อนๆทำผัดผงกะหรี่กุ้งกับปลาหมึกค่ะ พร้อมกับเรามีเทคนิคนะคะ เคล็ดลับง่ายๆที่จะทำให้ผัดผงกะหรี่ออกมาแล้วนะคะ เหมือนกับร้านอาหารเลยค่ะ และจะทำให้ไข่ไก่ที่เราใส่ลงไปนะคะ ไม่เป็นก้อนด้วยค่ะ จากนั้นเราจะมาเริ่มทำกันเลยค่ะ วันนี้เราใช้กุ้งกับปลาหมึกอย่างละ สองร้อยห้าสิบ กรัมนะคะ เราจะลวกในน้ำเดือดประมาณ สาม นาทีค่ะ พอครบเวลาแล้วนะคะ ให้เพื่อนๆตักพักขึ้นสะเด็ดน้ำเอาไว้ค่ะ จากนั้นเราจะมาดูน้ำซุปกันค่ะ วันนี้เราใช้น้ำซุปนะคะ ประมาณ สิบห้า ช้อนโต๊ะค่ะ เราจะผสมกับผงปรุงรสนะคะ หนึ่ง ช้อนชาค่ะ ทำน้ำซุปแบบง่ายๆนะคะ แล้วก็จะมีน้ำมันพริกเผาค่ะ สาม ช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็ไข่ไก่ สาม ฟองค่ะ ให้เพื่อนๆตอกไข่ใส่ลงไปเตรียมไว้เลยค่ะ เสร็จแล้วเราจะมาเริ่มผัดกันเลยค่ะ เราใช้น้ำมันนะคะ ประมาณ สอง ช้อนโต๊ะ แล้วนำกระเทียมประมาณ หนึ่งถึงสอง ช้อนโต๊ะนะคะ ผัดไฟกลางให้หอมก่อนค่ะ พอกระเทียมหอมดีแล้วนะคะ ใส่กุ้งกับปลาหมึกลงไปค่ะ เสร็จแล้วใส่น้ำซุปตามลงไปค่ะ ปรุงเพิ่มด้วยผงกะหรี่ สอง ช้อนโต๊ะแล้วผัดให้เข้ากันดีค่ะ พอเข้ากันดีแล้วเติมนมข้นจืด สี่ ช้อนโต๊ะค่ะ ปรุงเพิ่มด้วยน้ำตาลทราย หนึ่ง ช้อนโต๊ะ น้ำมันหอย หนึ่ง ช้อนโต๊ะ แล้วผัดเครื่องปรุงให้เข้ากันดีค่ะ พอเข้ากันดีแล้วนะคะ เราก็จะเติมน้ำแป้งมันลงไปค่ะ สูตรน้ำแป้งมันเราจะใช้แป้งมันประมาณ หนึ่ง ช้อนโต๊ะนะคะ ผสมน้ำประมาณ สอง ช้อนโต๊ะค่ะ เสร็จแล้วผัดให้แป้งมันสุกนะคะ แล้วเราจะเติมหอมใหญ่ลงไปค่ะ ประมาณครึ่งหัวนะคะ แล้วก็จะมีต้นหอมค่ะ วันนี้เราใช้ สาม ต้นค่ะ พอผัดจนเข้ากันดีแล้วนะคะ เราจะเติมน้ำมันพริกเผากับไข่ไก่ลงไปค่ะ ให้เพื่อนๆนะคะ เปิดไฟอ่อนนะคะ แล้วค่อยๆผัดไปเรื่อยๆค่ะ ให้ใจเย็นๆในการผัดนะคะ ตะล่อมตะล่อมไปเรื่อยๆค่ะ เราจะผัดให้ไข่สุกประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ใช้ได้แล้วค่ะ ออกมานะคะก็จะเข้มข้นนะคะ ประมาณนี้เลยค่ะ จากนั้นเราจะเติมพริกลงไปค่ะ ผัดให้เข้ากันอีกรอบนึงค่ะ แล้วก็ปิดแก๊สแค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ผัดผงกะหรี่กุ้งปลาหมึกนะคะ ดูเข้มข้นน่ากินมากๆเลยค่ะ เคล็ดลับการใส่แป้งมันลงไปเล็กน้อยนะคะ จะช่วยให้ไข่ไก่ของเราเนี่ยออกมาไม่เป็นลิ่มและดูเข้มข้นน่ากินค่ะ ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปของเรานะคะ หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้เพื่อเป็นกำลังใจให้กัน และจะได้ไม่พลาดคลิปของเราที่จะแชร์ให้ดูกันเป็นประจำในทุกๆวันค่ะ วันนี้ช่อง Mama Cooking สี่ห้าสองสี่ ต้องลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า วันนี้สวัสดีค่ะ